สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจารย์ตุ้ย with Art
ครับ
ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของงานศิลปะในกรุงโรมอยู่
โบสถ์บาโรก
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันกับเป็นห้องพักของผู้นำนิกายเยซูอีกท่านหนึ่งนะ
ซึ่งเราได้พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ
ใช่ อ่าใช่อันนั้นเป็นที่บอกว่าเป็น เป็นห้องพักของท่านแล้วก็มีคนไปวาด
ครับ
corridor นะที่เป็นมิติสวยมากเลย
ครับ แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนของทางเข้าโบสถ์
ส่วนทางเข้าโบสถ์นะครับ
อ่าซึ่งก็คือชื่อเรียกว่า Chiesa del Gesù
อ่าใช่นะครับ
นะฮะ
Chiesa นี่ก็น่าจะหมายถึง church นะฮะเราเจอคำนี้บ่อยๆนะครับ
ไป church นะฮะ ใช่
ซึ่งมีอิทธิพลมากนะครับต่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมตะวันตกนะฮะคณะนี้นะครับสร้างปลายศตวรรษที่สิบหก
อืม ความรู้สึก
หนึ่งห้าหกแปด
ครับ
แล้วก็เสร็จ หนึ่งห้าแปดสี่ก็เกือบนะฮะยี่สิบปีนะครับ แล้วนะครับก็ คนที่สนับสนุนก็เราจำได้ไหมฟาเนสหรือฟาเนเซ่เนี่ย
ครับ
นะฮะที่เป็นคนสนับสนุนก็คือพระคาร์ดินัลเป็นตระกูลหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่มีชื่อเสียงนะครับนะครับในยุคเรเนซองส์ก็เป็นหลานของสมเด็จพระสันตะปาปา จอห์นพอลที่สามนะครับ
ครับ
รูปแบบนะครับของโบสถ์นี้ เป็นแปลนแบบ Latin cross ปกติเนาะแบบยาวมาด้านหนึ่งมาด้านหน้าที่เราเข้าไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีปีกนะครับ แล้วก็ facade ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบาโรกตอนต้น ผสมผสานความสมดุลของเรเนซองส์จริงๆบาโรกนี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งพวกเสากรีกโรมนะฮะยังมีอยู่แต่พอหลังๆก็จะเริ่มยุบเริ่มอะไรแบบนี้เคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อน
ครับ
เริ่มเลื้อยมากขึ้นอ่ะพูดง่ายแต่ยุคแรกๆก็ก็เหมือนผสมเอ่อเรเนซองส์มีโค้งมีเสาโครินเทียนมีลักษณะนี้
ครับ
คือหน้าโบสถ์ก็สวยของมันอยู่แล้วนะครับ และภายในก็ประดับด้วยหินอ่อนแผ่นทองจิตรกรรม อย่างที่บอกบาโรกโบสถ์เนี่ยก็จะเน้นจิตรกรรมนะครับ
ครับ
ผลงานศิลปะที่สำคัญนะครับของแบปติสติโอนะครับ ก็คือบนเฟรสโกข้างบนสวยมาก
อืม
อันนี้อันหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับ ก็ไปแล้วก็ต้องไปแหงนหน้าดูนะครับ แล้วก็มีก็มีการเฉลิมฉลอง ชื่อของพระเยซูนะครับ ชื่อชื่อตัวที่ใช้คำว่า ไอ เอช เอส นะฮะซึ่งมาจากภาษากรีกนะฮะซึ่ง นะฮะเปล่งแสงกลางฟ้าท่ามกลางบรรดานักบุญคืออยู่ข้างบนนั่นเอง
อืม
นะฮะอันนั้นคือเป็นเป็นไอเดียของ แล้วก็เทคนิคอะไรนะฮะ art คำนี้ทรอมเพ
ทรัมเปครับ
ทรอมเพก็คือลวงตาวาดให้มันมีลึกมีมิติอันนั้นเองนะครับ
ครับ
ส่วน chapel ก็มีการประดับ อลังการนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญมากเลย แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่โบสถ์จากสถาปัตยกรรม อันนี้เป็นเรียกว่าต้นศตวรรษที่เจ็ดเพราะนั้นก็กำลังเปลี่ยนไปสู่เอ่อเรียกว่าลักษณะที่เป็นบาโรกนะครับ แล้วก็เป็นยุคแรกๆที่ถือว่าเป็น
ครับ
counter reformation ก็คือการที่จะสู้กลับกับโปรเตสแตนต์นะครับนะฮะซึ่งก็สะท้อนออกมาโดยการใช้งานศิลปะใช้อะไรประกบประดา
อืม
นะฮะโบสถ์ที่ทำให้โบสถ์น่าสนใจมากขึ้นต้องไปดูอีกอัน
ครับ ต้องไปดูครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ